สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการ The Intelligence Update ประจำวันที่ สี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้ช็อกอยู่กับน้องอิมค่ะ สวัสดีค่ะน้องอิม
สวัสดีค่ะพี่ชอป
ค่ะ สำหรับสถานการณ์ที่น่าสนใจในต่างประเทศในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นทั่วโลกที่ยังคงเป็นประเด็นสำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานการณ์รัสเซียยูเครน ซึ่งปัจจุบันก็กำลังฮอตอย่างมากนะคะ และนอกจากนี้ก็จะยังมีสถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลีที่มีพลวัตที่น่าสนใจจากการที่เกาหลีเหนือเนี่ยทดสอบขีปนาวุธพิสัยใกล้อย่างต่อเนื่อง แต่ในวันนี้ค่ะเราหยิบยกประเด็นเรื่องสหรัฐเตรียมที่จะออกมาตรการกีดกันทางการค้ากับจีนเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยดูเหมือนว่าทางสหรัฐ จะมีเป้าหมายเพื่อที่จะแข่งขันการเป็นมหาอำนาจทางเทคโนโลยีกับจีนเพิ่มมากขึ้นนะคะ สาเหตุที่เราหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเล่านะคะ ก็เป็นเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จริงๆสหรัฐกับจีนเขาก็แข่งขันกันเพื่อที่จะเป็นมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีของโลกมาระยะหนึ่งแล้ว แต่การขยายมาตรการในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นการย้ำความชัดเจนว่าต่อไปนี้สหรัฐกับจีนจะแข่งขัน กันด้านเทคโนโลยีมากขึ้น โดยใช้มาตรการกีดกันทางการค้าค่ะ ก็แน่นอนนะคะสำหรับประเด็นในวันนี้ถ้าคุณผู้ฟังมีข้อคิดเห็นหรือว่าประเด็นที่อยากจะแลกเปลี่ยนกับพวกเราก็สามารถ ทิ้งไว้ในพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์หรือว่าโพสต์เอาไว้ในช่องทางต่างๆของเว็บไซต์ The Intelligence ค่ะ สำหรับข่าวสารในวันนี้นะคะ เรื่องสหรัฐเตรียมที่จะออกมาตรการกีดกันการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือว่า Artificial Intelligence ตัวย่อว่า เอ ไอ ของจีนนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ขอเริ่มที่การฉายภาพในยุคปัจจุบันนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมรับกันว่าถือว่าเป็นยุคดิจิทัล และการพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงเพื่อที่จะให้ประเทศต่างๆสามารถใช้ในงานหลากหลายได้มิติเนี่ย ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเพิ่มพลังอำนาจให้กับประเทศหรือว่ารัฐที่ต้องการครอบครองวิทยาการต่างๆนะคะ เพราะการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าจะเป็นผลประโยชน์ทั้งทางด้านเศรษฐกิจความมั่นคง รวมไปถึงการพัฒนาด้านการทหาร ขณะเดียวกันก็สามารถใช้เป็นเครื่องมือต่อรองผลประโยชน์ทางการเมืองระหว่างประเทศได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีหลายๆประเทศพยายามที่จะเร่งพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อที่จะได้เป็นมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยสหรัฐเองนะคะก็หนึ่งในประเทศมหาอำนาจของเรา ซึ่งก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เป็นมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีของโลกมาโดยตลอด แต่ว่าในระยะหลังๆค่ะทางจีนและประเทศอื่นๆ ก็เริ่มให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศเพิ่มมากขึ้น จนได้ก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งที่ทำให้สหรัฐเขาหวาดระแวง ดังนั้นที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ว่าสหรัฐแทบจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะชะลอการพัฒนาเทคโนโลยีของจีนค่ะ โดยที่ผ่านมาก็อย่างเช่นเราจะเห็นมาตรการกีดกันทางการค้า การทำสงครามการค้า และการใช้มาตรการฝ่ายเดียว หรือว่าการออกกฎหมายของสหรัฐ เพื่อที่จะทำให้บริษัทในสหรัฐเนี่ยไม่สามารถซื้อขายอุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีกับจีนได้ โดยอ้างเป็นปัจจัยด้านความมั่นคง และความห่วงกังวลว่าจีนจะใช้เทคโนโลยีของจีนเพื่อที่จะสอดแนมสหรัฐค่ะ ส่วนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นการยกระดับการกีดกันทางการค้าและการกีดกันการพัฒนาทางเทคโนโลยีของจีนในวันนี้นะคะ ก็จะมีกรณีที่สื่อต่างประเทศหลายสำนักค่ะรายงานว่าสหรัฐอยู่ระหว่างกำลังพิจารณาจะเพิ่มมาตรการทางการค้าเพื่อกีดกันจีนไม่ให้ขึ้นมาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวด้านเทคโนโลยีของสหรัฐค่ะ โดยการรายงานของสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น Reuters หรือว่าทางสื่อของจีนเองเนี่ยมีการรายงานเมื่อวันที่ สาม ตุลาต่อเนื่องจนถึงวันนี้นะคะ วันที่ สี่ ว่า รัฐบาลประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนของสหรัฐค่ะ จะใช้กฎหมายอันหนึ่งที่เรียกว่าข้อบังคับ Foreign Direct Product Rule หรือว่าตัวย่อว่า เอฟ ดี พี อาร์ นะคะ เพื่อที่จะกีดกันไม่ให้บริษัทของจีนสามารถเข้าถึงหรือว่าซื้อขายเทคโนโลยีระดับสูงของสหรัฐได้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่จำเป็นอย่างมากในการพัฒนาเทคโนโลยีทุกรูปแบบในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารหรือว่าการพัฒนาด้านการทหารค่ะ สำหรับการรายงานข่าวสารเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ ก็จะมีสำนักข่าว The New York Times ของสหรัฐที่เป็นสื่อแรกที่รายงานเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว โดยสื่อเขาก็รายงานอ้างบุคคลที่ใกล้ชิดกับกระบวนการการอนุมัติกฎหมาย แล้วก็การกำหนดนโยบายกีดกันทางการค้าของสหรัฐนะคะ โดยเขาระบุว่ามาตรการใหม่ในครั้งนี้ที่ ดำเนินการภายใต้ข้อบังคับ เอฟ ดี พี อาร์ อาจจะมีผลบังคับใช้ภายในสัปดาห์นี้เลย โดยทางสหรัฐเนี่ยมีเป้าหมายสำคัญก็เพื่อที่จะห้ามไม่ให้บริษัทของสหรัฐซื้อขายวิทยาการหรือว่าเซมิคอนดักเตอร์ไปให้กับบริษัทของจีนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทจีนที่อยู่ในระหว่างการพัฒนาเทคโนโลยีที่ใช้ ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ รวมไปถึงซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งทางสำนักข่าวรอยเตอร์สค่ะ เขาก็ได้ขยายความว่าบริษัทหลักๆที่จะตกเป็นเป้าหมายของมาตรการกีดกัน การส่งออกเทคโนโลยีของสหรัฐในครั้งนี้เนี่ย คือบริษัท Yangtze Memory Technologies นะคะ หรือว่า วาย เอ็ม ที ซี ค่ะ แม้ว่าในปัจจุบันนะคะ สื่อหลายๆแหล่งเนี่ยจะรายงานว่าสหรัฐเตรียมใช้มาตรการดังกล่าวเพื่อที่จะทำให้จีนเนี่ยลดศักยภาพในการเป็นคู่แข่งด้านการพัฒนาเทคโนโลยีกับสหรัฐ แต่ว่าก็ยังไม่มีท่าทีอย่างเป็นทางการจากทำเนียบประธานาธิบดีสหรัฐ หรือว่าทางกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐที่ปกติจะเป็นหน่วยงานหลักที่ออกมาประกาศมาตรการในลักษณะดังกล่าวนะคะ ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐรวมถึงทำเนียบประธานาธิบดีสหรัฐก็จะเป็นหน่วยงานแรกๆที่ออกมาประกาศนโยบายด้านการค้าระหว่างประเทศที่จะดำเนินการไปเพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของสหรัฐนะคะ แม้ว่าจะยังไม่มีท่าทีอย่างเป็นทางการในตอนนี้ที่มายืนยันข่าวสารเรื่องการออกมาตรการกีดกัน การค้าสินค้าเทคโนโลยีของจีนในครั้งนี้ แต่ว่าข่าวสารในวันนี้ค่ะก็ถือว่าสอดคล้องกับท่าทีของที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของประธานาธิบดีสหรัฐ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเขาได้ระบุว่าต่อไปนี้เนี่ยสหรัฐจะให้ความสำคัญยกระดับความสำคัญในการปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูง ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นละเอียดอ่อน แล้วก็มีความสำคัญอย่างมากต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของสหรัฐค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐเขาจะห้ามไม่ให้รัสเซียและจีนเนี่ยซึ่งเป็นคู่แข่งเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญของสหรัฐในปัจจุบันเข้าถึงเทคโนโลยีระดับสูงของสหรัฐได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะตัวเขาเองก็ยังย้ำอย่างชัดเจนว่าต่อไปนี้เนี่ยการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีของสหรัฐอาจจะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่สหรัฐใช้ในการต่อสู้กับคู่แข่ง หรือว่าช่วงชิงความได้เปรียบกับคู่แข่งด้านการพัฒนาเทคโนโลยี ระหว่างสหรัฐกับประเทศอื่นๆนะคะ โดยสหรัฐเขาก็เชื่อว่าการควบคุมการส่งออกหรือว่าการใช้มาตรการทางการค้าอย่างเช่น เอฟ ดี พี อาร์ เนี่ยจะทำให้คู่แข่งขันของสหรัฐไม่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีเองได้ แล้วก็สามารถช่วยในการลดความสามารถในการแข่งขันของคู่แข่งของสหรัฐได้ค่ะ ก็คือหลักๆเลยสหรัฐเนี่ยเขาพยายามที่จะกีดกันไม่ให้ประเทศที่สหรัฐมองว่าเป็นคู่แข่งหรือคู่ขัดแย้ง สามารถซื้อขายเทคโนโลยีรวมไปถึงความรู้ในการพัฒนาเทคโนโลยีจากบริษัทของสหรัฐได้ค่ะ ซึ่งที่สำคัญและเขาก็ให้ความ โฟกัสอย่างมากก็คือเทคโนโลยีประเภทการผลิตเซมิคอนดักเตอร์และการผลิตซูเปอร์คอมพิวเตอร์ค่ะ สำหรับ ประเด็นที่สหรัฐเขาห่วงกังวล แล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้สหรัฐเนี่ยต้องออกมาเร่ง เพิ่มมาตรการที่จะกีดกันการพัฒนา เอ ไอ หรือว่าเทคโนโลยีระดับสูงของจีนเนี่ย ก็อาจจะเป็นกรณีที่ว่าสหรัฐเขาห่วงกังวลว่าบริษัทของจีนอาจจะใช้เทคโนโลยีของสหรัฐไปเป็นส่วนประกอบในการพัฒนาอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงค่ะ เช่นอาวุธนิวเคลียร์ การพัฒนาระบบขีปนาวุธและขีปนาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงหรือว่าไฮเปอร์โซนิกนะคะ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐเขาห่วงกังวลอย่างมาก แล้วก็มองว่าเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงของสหรัฐเลยค่ะ ส่วนในอีกด้านหนึ่งนะคะสำหรับมาตรการที่สหรัฐอาจจะใช้ในการกีดกันการพัฒนา เอ ไอ ของจีนในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่สร้างความห่วงกังวลให้กับ จีนฝ่ายเดียวที่อาจจะต่อไปนี้ไม่สามารถซื้อวิทยาการจากสหรัฐได้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงกังวลต่อไปก็คือสหรัฐเนี่ย ไม่ได้ห้ามหรือว่าลงโทษแค่บริษัทของสหรัฐหรือบริษัทในสหรัฐที่ค้าขายของให้กับจีนเท่านั้นนะคะ แต่รวมถึงบริษัทต่างประเทศด้วยหรือบริษัทต่างชาติที่อยู่ในประเทศอื่นๆที่ใช้วิทยาการ ในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในเทคโนโลยีระดับสูงเนี่ย ที่ที่นำเข้าจากสหรัฐก็จะไม่สามารถ ค้าขายหรือซื้อของกับจีนได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าอาจจะถูก วิจารณ์ว่าเป็นการละเมิดข้อบังคับ เอฟ เอ ขอโทษค่ะ เอฟ ดี พี อาร์ ของสหรัฐไปด้วย แล้วก็อาจจะเผชิญมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นมาตรการในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการภายในสหรัฐเพียงประเทศเดียว แต่ว่าเป็นการส่งอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ ก็จะทำให้มาตรการในครั้งนี้เนี่ยหลายๆฝ่ายก็รอติดตามดูว่าจะมีรายละเอียดเป็นยังไง แล้วก็ สหรัฐจะบังคับใช้ มาตรการนี้อย่างจริงจังหรือไม่อย่างไรค่ะ ที่
ซึ่งในประเด็นนี้นะคะนักวิเคราะห์หลายคนก็ประเมินว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่สหรัฐจะออกมาตรการดังกล่าวจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีรายงานเกี่ยวกับประเด็นนี้มาแล้วอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็สหรัฐก็เคยดำเนินมาตรการในลักษณะดังกล่าวที่เป็นการสร้างข้อจำกัด ไม่ให้บริษัทขนาดใหญ่ของจีนเข้าถึงเทคโนโลยีระดับสูงของสหรัฐ ซึ่งหากท่านผู้ฟังยังจำกันได้เนี่ยตอนนั้นทางสหรัฐให้เหตุผลในด้านความมั่นคงนะคะ ก่อนหน้านี้สหรัฐในสมัยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เคยออกมาตรการคว่ำบาตรบริษัทหัวเว่ยด้วย โดยใช้มาตรการ เอฟ ดี พี อาร์ เช่นกัน ซึ่งในในสมัยนั้นเนี่ยถ้ายังจำกันได้ เรียกได้ว่าสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐกับจีนค่อนข้างรุนแรง มากๆนะคะ แล้วก็ ในระยะหลังๆก็ดูเหมือนว่าสหรัฐ มีความกังวลมากขึ้นว่าจีนจะพัฒนาเทคโนโลยีได้ก้าวหน้ากว่าสหรัฐ แล้วก็ จีนเนี่ยอาจจะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการทหาร ซึ่งรวมไปถึงการปฏิบัติการสอดแนมในสเกลที่มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ดูเหมือนว่ามาตรการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนทั้งจากสมาชิกพรรคเดโมแครตแล้วก็พรรครีพับลิกันเลย ที่เมื่อสัปดาห์ก่อนได้สนับสนุนให้รัฐบาลสหรัฐจำกัดการส่งออกเทคโนโลยีให้กับบริษัท วาย เอ็ม ที ซี ที่พี่ช็อก เล่าถึงเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีรายงานของ ไอ พี Research Group ว่าบริษัท วาย เอ็ม ที ซี เนี่ยส่งชิปให้กับหัวเว่ยเพื่อที่จะใช้ผลิตสมาร์ทโฟนพับได้รุ่นหัวเว่ย Mate เอ็กซ์ เอส สอง ซึ่ง ในกรณีเนี่ยเขาถือว่าเข้าข่ายละเมิดข้อบังคับ เอฟ ดี พี อาร์ ที่ห้ามไม่ให้ส่งออกเทคโนโลยีที่ผลิตในสหรัฐให้กับหัวเว่ย นอกจากนี้ทางฝ่ายนิติบัญญัติเองค่ะก็กังวลว่าบริษัท วาย เอ็ม ที ซี ที่เป็นผู้ผลิตชิประดับสูงของจีน จะจำหน่ายชิปในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด ซึ่งการทำเช่นนี้เนี่ยจะเป็นการกดดันให้ผู้ผลิตชิปรายอื่นของสหรัฐเองก็ดีหรือว่า ในยุโรปหรือในเอเชียเนี่ยจะต้องกดราคาให้มันต่ำลงไปอีก โดยในห้วงเดียวกันก็มีกระแสแจ้งเตือนออกมาว่าทางบริษัท วาย เอ็ม ที ซี อาจจะผลิตชิปหน่วยความจำหรือว่าชิป สาม ดี NAND นะคะ ให้กับบริษัท Apple เพื่อใช้ในการผลิต iPhone รุ่นใหม่ด้วย
ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามาตรการในครั้งนี้นะคะ ก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะบังคับใช้จริงๆ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าบริษัท วาย เอ็ม ที ซี ของจีน ซึ่ง สื่อส่วนใหญ่คาดว่าน่าจะเป็นเป้าหมายหลักของสหรัฐในครั้งนี้นะคะ เขาก็มีการค้าขายกับบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์ทางการสื่อสารของสหรัฐอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดรวมไปถึงบริษัทอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นอยู่ในยุโรปหรือว่าในประเทศเอเชียอื่นๆนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้สหรัฐเขาจำเป็นที่จะต้องเพิ่มมาตรการเพื่อที่จะไม่ให้จีนมีบทบาทในการพัฒนาเทคโนโลยีหรือว่าครองตลาดเป็น ผู้ส่งออกรายใหญ่ อุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการผลิต อุปกรณ์ในการสื่อสารแล้วก็เทคโนโลยีที่สำคัญของโลกนะคะ ทีนี้มันมีท่าทีของทางสื่อจีนออกมาในวันนี้ค่ะ วันที่ สี่ ตุลาคม โดยสื่อ ซี จี ที เอ็น ของจีนค่ะ ก็ได้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ความเป็นไปได้ที่สหรัฐจะใช้มาตรการกีดกันทางการค้าเพื่อที่จะสกัดกั้นการพัฒนา เอ ไอ หรือว่าเทคโนโลยีของจีนในครั้งนี้เนี่ยว่ามาตรการของสหรัฐจะยิ่งทำให้สหรัฐเองสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในตลาดค่ะ และนอกจากนี้ก็จะไม่เป็นผลดีต่อการพัฒนาเทคโนโลยีในระดับสากล เป็นการกีดกันทางการค้า รวมถึง เป็นการจำกัดความร่วมมือทางการค้าระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทางจีนเขาจะไม่พอใจ แล้วก็เตรียมที่จะออกมา ตอบโต้สหรัฐหากว่าใช้มาตรการในครั้งนี้จริงๆนะคะ
สรุปในภาพรวมแล้วกันนะคะพี่ชอกก็คือถ้าสหรัฐเนี่ยมีการออกมาตรการครั้งนี้ก็อาจจะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชนวนความไม่พอใจระหว่างสหรัฐกับจีนในมิติด้านการค้าซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐที่มีการแข่งขันมีการ ทะเลาะกันในหลายๆมิติทั้งในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเองก็ดีหรือว่าในเรื่องทางเศรษฐกิจเอง โดยเรื่องการกีดกันการพัฒนาเทคโนโลยีก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่มีแนวโน้มจะขยายตัวมากขึ้นในอนาคตซึ่งเราก็ต้องติดตามต่อไปนะคะว่าบริษัทต่างๆในสหรัฐที่ในปัจจุบันนี้มีดีลอยู่กับบริษัทของจีนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อจะโดนมาตรการครั้งนี้แล้วก็จะมีการปรับตัวยังไงหรือว่า อาจจะมีการยื่นคำร้องขอยกเว้นจากรัฐบาลแล้วก็กระทรวงพาณิชย์สหรัฐหรือไม่นะคะเพราะว่าในที่ผ่านมาเนี่ย แม้สหรัฐจะออกมาตรการกีดกันทางการค้าต่อจีนแต่ว่า ทั้งสองประเทศเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ายังมีการพึ่งพาการค้าระหว่างกันอยู่สูงมาก ทำให้บริษัทที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้สหรัฐผ่อนปลนความเข้มงวดการใช้มาตรการดังกล่าวหรือว่า ให้เวลากับผู้ประกอบการในการปรับตัวเพื่อที่จะ มีการบังคับใช้มาตรการนี้อย่างจริงจังมากขึ้นในอนาคตค่ะ
ค่ะ ก็ถือได้ว่าการออกมาตรการในครั้งนี้เนี่ยน่าจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีน มีประเด็นที่เป็นประเด็นขัดแย้งกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกเหนือจากการแข่งขันแล้วก็ความขัดแย้งในมิติอื่นๆระหว่างสหรัฐกับจีนที่เราเห็นมาตลอดปีมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเรื่องไต้หวันหรือว่าการแข่งขันอิทธิพลในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกรวมไปถึงประเด็นสงครามการค้าที่ก็ยังไม่คลี่คลายนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนในช่วงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะมีประเด็นขัดแย้งกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการกีดกันเทคโนโลยีระหว่างกันนั่นเองนะคะ ทาง The Intelligence Update ของเราก็จะยังคงติดตามประเด็นนี้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็อยากจะชวนคุณผู้ฟังมาติดตามรายละเอียดมาตรการดังกล่าวนะคะ เพราะดูเหมือนว่าอาจจะส่งผลกระทบไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้ประกอบการสหรัฐหรือว่าผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าผู้พัฒนาเทคโนโลยีที่สำคัญของจีน แต่ว่าจะส่งผลกระทบกับประเทศอื่นๆที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ของจีนด้วย ซึ่งเราก็ต้องดูว่าผู้ผลิตของไทยรายไหนอาจจะโดนหางเลขหรือว่าได้รับผลกระทบจากประเด็นนี้อีกหรือเปล่า ก็อาจจะต้องติดตามว่าจะมีบริษัทจีนบริษัทอะไรอยู่ในบัญชีรายชื่อมาตรการ ยกระดับการกีดกันทางการค้าในครั้งนี้ของสหรัฐนะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะทางเราถ้ามีประเด็นอัปเดตหรือว่ามีเรื่องที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้รวมไปถึงกรณีอื่นๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก ก็จะนำมาอัปเดตแล้วก็เล่าเรื่องราวเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนมุมมองให้กับคุณผู้ฟังอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็สุดท้ายนี้ชอกก็ขอบคุณน้องอิมที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ รวมไปถึงคุณผู้ฟังที่ติดตาม The Intelligence Update ของเรามาโดยตลอด และหากมีประเด็นที่คุณผู้ฟังสนใจหรือว่าอยากจะให้เราหยิบยกเอามาเล่าไม่ว่าจะในรายการ The Intelligence Update หรือว่าช่องทางอื่นๆของเว็บไซต์ The Intelligence ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ รวมไปถึง ส่งข้อมูลที่น่าสนใจมาได้ ทาง อีเมลของเว็บไซต์ The Intelligence นะคะ สำหรับวันนี้ช็อกกับน้องอิมก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนอีกครั้งและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ